สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาบรรยายเรื่อง ยู เอ วี หรือว่าอากาศยานไร้คนขับนะคะ ซึ่งเนื้อหานะคะก็คือจะมีดังต่อไปนี้ค่ะ จะเป็นบทนำโครงเครื่องบิน การประยุกต์ใช้ ยู เอ วี โดรนทำแผนที่ทำงานอย่างไร แล้วก็การคำนวณ GSD ค่ะ ซึ่ง ยู เอ วี นะคะจะถูกใช้เพื่อสังเกตการณ์แล้วก็วางแผนยุทธวิธีต่างๆ ในปัจจุบันนะคะจะมีการใช้งานภาคสนามเพื่อตอบสนองต่อเหตุฉุกเฉิน ซึ่งสามารถจำแนกได้ตามระยะความสูง ความทนทาน แล้วก็น้ำหนัก รองรับการใช้งานที่หลากหลาย ซึ่งมีวัตถุประสงค์ดังนี้ค่ะ ก็คือ การตรวจสอบ แล้วก็ติดตามโครงสร้างพื้นฐาน เช่น การไฟฟ้าหรือว่าสะพาน การถ่ายถ่ายภาพทางอากาศ แล้วก็วิดีโอสำหรับการทำสำรวจ แล้วก็การติดตาม แล้วก็การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การขนส่งโลจิสติกส์ การเปรียบเทียบคุณภาพภาพจากเครื่องบินแล้วก็ดาวเทียมนะคะ แล้วก็โดรน ซึ่งภาพที่ได้นะคะจะแสดงให้เห็นว่าดาวเทียมจะมีความละเอียดต่ำ ซึ่งตัวเนี้ยนะคะก็คือจะมีความละเอียดอยู่ที่ สามสิบเอ็ด เซนติเมตรถึง สามสิบ เมตร ซึ่งเครื่องบินจะมีความละเอียดอยู่ที่ปานกลางนะคะ ก็คือจะมีความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ เซนติเมตร แล้วก็โดรนนะคะจะมีความละเอียด หนึ่ง เซนติเมตรถึง สามสิบ เซนติเมตร ซึ่งแสดงให้เห็นว่ามีความละเอียดสูงมากค่ะ ซึ่งโครงสร้างของเครื่องบินนะคะก็คือ จะไม่รวมระบบไฟฟ้าหรือว่ามอเตอร์ นั่นก็คือ ยู เอ วี Airframe นั่นเองก็คือจะเป็น Multi Rotor Multi Rotor นะคะ ซึ่งจะมีข้อดีก็คือมีความสะดวกในการใช้งาน แล้วก็มี วี ที โอ แอล มีการบินวิธีลอยตัว มีการควบคุมกล้องที่ดีค่ะ แล้วก็สามารถใช้งานกล้องที่จำกัด สำหรับข้อเสียนะคะ ก็คือเวลาบินจะสั้น ความสุจะความจุก็คือจะมีขนาดเล็ก การใช้งานก็คือภาพถ่ายทางอากาศทั่วไปค่ะ ต่อมาจะเป็น Fixed Wing นะคะ ก็คือจะมีข้อดีก็คือครอบคลุมพื้นที่ได้กว้าง แล้วก็มีความเร็วการบินที่รวดเร็ว ส่วนข้อเสียนะคะก็คือการเปิดตัวแล้วก็การกู้คืนต้องใช้พื้นที่มากค่ะ ไม่ต้องใช้ วี ที โอ แอล ลอยตัวซึ่งทำให้บินยากขึ้นค่ะ แล้วก็การใช้งานทั่วไปนะคะ ก็คือจะใช้ทำเกี่ยวกับพวกตรวจสอบท่อแล้วก็สายไฟ ข้อ สาม นะคะ ก็คือจะเป็น Single Rotor นะคะ ก็คือจะเป็นบินแบบ T วี ที โอ แอล ซึ่งบินได้นานด้วยพลังแก๊ส ซึ่งตัวนี้นะคะจะทำให้มีข้อเสียก็คืออันตรายกว่า แล้วก็มีการฝึกบินที่ยากกว่า การใช้งานทั่วไปก็คือการสแกนด้วยเลเซอร์ LiDAR ทางอากาศ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะจะเป็น วี ที โอ แอล ซึ่งข้อดีนะคะก็คือจะมีการบินแบบ วี ที โอ แอล แล้วก็มีการบินแบบยาวนานค่ะ ส่วนข้อเสียนะคะก็คือจะมีความเสถียรช่วงเวลาการเปลี่ยนผ่านการใช้งานทั่วไป การส่งโดรนแล้วก็การทำแผนที่ค่ะ สำหรับส่วนประกอบของ ยู เอ วี นะคะ จะประกอบไปด้วย Airframe มอเตอร์ ใบพัด ผู้ควบคุมการบิน แบตเตอรี่ ระบบนำทางหรือว่า จี เอ็น เอส เอส เซนเซอร์ เครื่องส่งและรับ แล้วก็อุปกรณ์ลงจอดนะคะ สำหรับการประยุกต์ใช้นะคะ จะแบ่งออกเป็น ห้า อย่างเลย หรือว่ามีมากกว่านี้นะคะ ซึ่งด้านแรกนะคะ จะเป็นด้านเกษตรกรรม จะมีการติดตามสุขภาพพืชผล การประเมินความเสียหายของพืชผลอันเนื่องมาจากภัยธรรมชาติ แล้วก็การตรวจสอบเรื่องสิ่งแวดล้อมนะคะ จะมีการติดตามคุณภาพน้ำ แล้วก็คุณภาพอากาศ การตอบสนองแล้วก็บรรเทาสาธารณภัยนะคะ ก็คือการปฏิบัติการค้นหาแล้วก็กู้ภัยในพื้นที่ประสบภัย แล้วก็การวางผังเมืองนะคะ ก็คือจะสร้างภาพถ่ายทางอากาศที่มีความละเอียดสูง ใช้สำหรับตรวจโครงสร้างพื้นฐานได้ แล้วก็การขุดแล้วก็การสำรวจแร่ธาตุนะคะ ก็คือจะใช้สำรวจทางอากาศเพื่อติดตามความคืบหน้าของการดำเนินการขุด หรือว่าใช้ในการต้องการฟื้นฟูภายหลังกิจการการทำเหมือง สำหรับเซ็นเซอร์ ยู เอ วี นะคะ จะประกอบไปด้วย ห้า อย่างก็คือตัว Visual ซึ่งตัวเนี้ยนะคะ ก็คือทำแผนที่แล้วก็ภาพถ่ายทางอากาศได้ แล้วก็ Multi Spectrum นะคะ หรือว่าแบบหลายสเปกตรัมนะคะ ก็คือสามารถตรวจสอบสุขภาพพืชได้ การวัดคุณภาพน้ำได้ ต่อมาความร้อนนะคะ ก็คือตัวตรวจจับลายเส้นความร้อน ซึ่งสามารถตรวจจับอุณหภูมิของน้ำก็ได้ แล้วก็ LiDAR นะคะ ก็คือจะมีการคำนวณแบบจำลองพื้นผิวแบบดิจิตอล สามมิติ ซึ่งตัวนี้นะคะทำให้สามารถรวบรวมข้อมูลระยะจากเรือนยอดของพืช แล้วก็พื้นดินด้านได้ ส่วน Hyperspec นะคะ ก็คือจะวัดคุณภาพน้ำหรือว่าสุขภาพของพืชได้ แล้วก็การประเมินการคำนวณดัชนีพืชพันธุ์ได้ค่ะ ซึ่งตัว Visual นะคะ ก็คือ อาร์ จี บี Camera จะมีการรับแสงวัตถุในภาพจะมีการรับแสงแล้วก็มีการสะท้อนภาพ และหลังจากนั้นนะคะ ก็คือจะผ่านเลนส์โฟกัสแสงไปยังเลเซอร์ภาพค่ะ พอผ่านเลนส์เข้ามาแล้วนะคะ ภาพก็จะผ่านฟิลเตอร์สี ทำให้แปลงสีเป็นสัญญาณไฟฟ้า ทำให้มีการประมวลผลภาพค่ะ แล้วก็มีการบันทึกภาพในรูปแบบของ อาร์ จี บี ซึ่งจะเป็นภาพที่แสดงผลตามตามองเห็นได้เลยค่ะ แล้วก็ต่อมาจะเป็น Multi Spectral Camera นะคะ เป็นจะเป็นกล้องที่ใช้วัดการสะท้อนแสงของพืชที่มีความยาวขึ้นต่างๆ การถ่ายภาพ Multi Spectrum นะคะ จะช่วยให้ระบุพื้นที่ความเครียดของพืชได้ค่ะ แล้วก็ได้ค่าเมทริกซ์เชิงปริมาณสำหรับความแข็งแรงของพืชอีกด้วยค่ะ ซึ่งตัวกล้องเนี้ยนะคะก็คือจะใช้แถบสีเขียว สีแดง ขอบแดง แล้วก็อินฟราเรดใกล้เพื่อจับภาพ ทั้งภาพที่มองเห็นแล้วก็ภาพที่มองไม่เห็นของพืชผลเพื่อวิเคราะห์นะคะ แล้วก็สำหรับดัชนีพืชพันธุ์นะคะ จะเป็นดัชนีมาตรฐานที่วัดความแตกต่าง แล้วก็วัดความหนาแน่นของพืชพันธุ์ ซึ่งตัวนี้ค่ะจะมีความแตกต่างที่ทำให้เป็นมาตรฐานก็คือจะมีสูตรการคำนวณก็คือ เอ็น ดี วี ไอ เท่ากับช่วงคลื่นใกล้อินฟราเรดลบด้วยแสงสีแดงหารด้วยช่วงคลื่นใกล้อินฟราเรดบวกด้วยแสงสีแดง ซึ่งค่าจะอยู่ที่ลบหนึ่งถึงหนึ่งบวกหนึ่งนะคะ ซึ่งใกล้จะกับลบหนึ่งก็คือจะไม่มีพืชพันธุ์ ซึ่งใกล้กับบวกหนึ่งก็คือแสดงว่ามีพืชพันธุ์ที่หนาแน่น สำหรับกล้อง Hyperspectrum นะคะ จะเป็นการผสานระหว่างการถ่ายภาพดิจิตอลแล้วก็สเปกโตรสโคปีสำหรับแต่ละการผสานผสมผสานระหว่างการถ่ายภาพดิจิตอลแล้วก็สเปกโตรสโคปสำหรับแต่ละพิกเซลในภาพกล้องไฮโปรสเปกตรัมจะเก็บความเข้มของแสงความสว่างสำหรับแถบสเปกตรัมสำหรับ LiDAR นะคะ จะเป็นวิธีการสำรวจ LiDAR ค่ะ เป็นวิธีการสำรวจโดยการวัดระยะห่างจากเป้าหมาย โดยการส่งเสริมเลเซอร์แบบผ่านไปที่เป้าหมาย แล้วก็วัดความที่สะท้อนออกมาด้วยเซ็นเซอร์ความแตกต่างของเวลาการสะท้อนของเลเซอร์ แล้วก็ความยาวคลื่น เพื่อสร้างภาพสามมิติแบบดิจิตอลของเป้าหมายค่ะสำหรับ ยู เอ วี รูปภาพสู่แผนที่นะคะ ก็คือ ยู เอ วี นะคะ ก็จะเป็นแพลตฟอร์มสำหรับการพกพาเซ็นเซอร์ถ่ายทอดไปตามเส้นทางการบินที่แม่นยำ ในขณะที่ จี เอ็น เอส เอส นะคะ จะให้ข้อพิเอ่อให้ข้อมูลสำหรับพิกัดทางภูมิศาสตร์ขณะถ่ายภาพ ส่วนกล้องนะคะ ก็คือจะจับภาพขณะซ้อนกันขณะบินค่ะ แล้วก็อัลกอริทึมนะคะ ก็คือจะมีเลขาคณิตผ่านการจับคู่ที่สำคัญเพื่อสร้างแผนที่แล้วก็โมเดลสามมิติที่แม่นยำค่ะ การประมวลภาพ สาม ดี จากภาพ สอง ดี นะคะ จะเป็นใช้ภาพถ่ายหลายมุมจากวัตถุค่ะ แล้วก็ใช้คอมพิวเตอร์ในการวิเคราะห์ตำแหน่งวัตถุในแต่ละภาพเพื่อคำนวณระยะลึกแล้วก็สร้างแบบจำลอง สาม มิติขึ้นมา เอส เอฟ เอ็ม นะคะ จะเป็นกระบวนการประมวลโครงสร้าง สาม มิติของฉากฉากภาพ สอง มิติ ชุดหนึ่งนะคะ ซึ่งจะถูกนำมาใช้หลากหลาย เช่น การสแกนมิติ แล้วก็เทคนิคการทำแผนที่ความแม่นยำสูงจะแบ่งออกเป็นจุดควบคุมภาคพื้นดิน วิธีที่สองจะเป็น พี พี เค และ อาร์ ที เค ถ้าเป็น อาร์ ที เค นะคะ จะมีการแก้ไขปัญหาแบบเรียลไทม์ ส่วน พี พี เค จะมีการประมวลผลภายหลัง ต่อมานะคะก็คือจะเป็นส่วนซ้อนนะคะ ก็คือจะเป็นพื้นที่ที่ทับกันอยู่ของภาพในแนวบินเดียวกัน ส่วนเกยนะคะก็จะเป็นพื้นที่ที่ทับกันอยู่ระหว่างแนวบินที่ประชิดกัน ประเภทของการบินจะเป็น เอ่อเป็นตารางเดี่ยวค่ะ ตารางเดี่ยวก็เช่น ภาพ ortho แล้วก็การทำแผนที่หรือว่า ดี เอส เอ็ม ส่วนการสำรวจตารางคู่นะคะ ก็คือจะใช้ การคำนวณแบบ สาม มิติในเมืองหรือว่าปริมาตร แล้วก็ภารกิจการบินแบบวงกลมนะคะ ก็คือจะมีการสร้างแบบจำลองของ สาม มิติ วิธีการเลือกความยาวโฟกัสของกล้องนะคะ แล้วก็ระดับความสูงของการบิน ค่าระยะ การสุ่มตัวอย่าง ภาพพื้นดิน GSD จะลดลง โดยพิกเซลหนึ่งจะจับภาพพื้นที่ที่เล็กลง ดังนั้น ภาพจะมีความละเอียดสูงขึ้นค่ะ แล้วก็ส่วนเซ็นเซอร์กล้องพิกเซลจะมีความละเอียดหมายถึงจำนวนพิกเซลในภาพ บางครั้งความละเอียดจะระบุด้วยความกว้าง แล้วก็ความสูงของภาพ รวมถึงจำนวนพิกเซลทั้งหมดในภาพนะคะ ต่อมา Ground Simple Distance หรือว่า GSD นะคะ ก็คือระยะห่างระหว่างจุดกึ่งกลางของพิกเซลแต่ละจุดบนพื้นดิน ซึ่ง สูตรคำนวณก็คือขนาดของพิกเซลคูณด้วยความสูงหารด้วยความยาวโฟกัสค่ะ ซึ่งขนาดของพิกเซลนะคะ ก็จะเป็นขนาดของพิกเซลบนเซ็นเซอร์กล้องความสูงนะคะ ก็คือจะระยะห่างจากกล้องจนถึงพื้นดิน ความยาวโฟกัสนะคะ ก็คือจะเป็นค่าความยาวโฟกัสของเลนส์กล้อง สำหรับการคำนวณนะคะก็คือ ตัวนี้จะใช้เป็น Phantom สาม Pro นะคะ ก็คือตัวกล้องตัวนี้ค่ะ เราจะได้ค่า มาตรฐานของกล้องมาอยู่แล้ว ซึ่งจากสูตรนะคะก็คือเราจะต้องหา GSD จาก GSD นะคะ เราจะต้องหาก่อนว่า FR ของเราคือเท่าไหร่ แล้วก็ Pixel Y ของเราคือเท่าไหร่ จากนั้นนะคะก็คือตอนที่เราหาก็คือเราจะใช้ FR เท่ากับ F สามสิบห้า ซึ่ง FR สามสิบห้า เนี่ยนะคะ ก็คือสเกลสำหรับเซนเซอร์ สามสิบห้า มิลลิเมตร แล้วเราก็จะคูณกับ SW นะคะ ซึ่ง SW ก็คือจะมีให้ในโจทย์นะคะ แล้วก็หารด้วย สามสิบสี่จุดหก ซึ่ง สามสิบสี่จุดหก นะคะ ก็คือจะเป็นค่า F effective Y จะเป็นค่าที่ใช้ ในฟิล์มอยู่แล้วค่ะ ซึ่งค่าตัวนี้นะคะก็คือจะใช้ได้ค่าที่คำนวณออกมาจะเป็น สามจุดห้าเจ็ด มิลลิเมตร ต่อมานะคะเราจะหาความกว้างของขนาดพิกเซล ซึ่งจะหาได้จาก SW หารด้วย IM H ซึ่ง เอส ดับเบิลยู ก็คือ หกจุดหนึ่งสี่ ซึ่งโจทย์จะให้มาหารด้วย สี่พัน ซึ่ง สี่พัน ก็คือโจทย์จะให้มานะคะ จะเป็นค่ามาตรฐานของตัวโดรนลูกนี้ค่ะ แล้วก็คำตอบที่ได้ก็คือจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งห้าสี่สาม มิลลิเมตร แล้วหลังจากนั้นเราจะนำหานำมาหาค่า GSD ซึ่งเราจะมานำหามาจากตัวขนาดของพิกเซลคูณด้วยความสูงหารด้วย FR ซึ่ง FR นะคะก็คือความยาวโฟกัส คำตอบที่ได้นะคะก็คือเราจะได้ ศูนย์ เราจะได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งห้าสี่สาม คูณด้วย หนึ่งร้อย เมตร แล้วก็หารด้วย สามจุดห้าเจ็ด ซึ่งจะได้ค่าอยู่ที่ สี่จุดสามสองสอง เซนติเมตรต่อพิกเซล แล้วก็ตัวอย่างข้อต่อมือนะคะก็คือต่อมาก็คือจะให้ GSD มาแล้วว่าเท่ากับ ห้า ค่ะ เราต้องดูสมการว่าในสมการการหา GSD เนี่ยค่ะ ที่เท่ากับพิกเซล y คูณความสูงแล้วก็หารด้วยความยาวโฟกัส คือตัวไหนเรายังไม่มีตัวแปร แล้วเราก็ลองหาค่ะตรงที่ FR นะคะ ก็คือเราจะหาด้วยเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือ เอฟ สามสิบห้า คูณด้วย เอส ดับเบิลยู หารด้วย สามสิบสี่จุดหก จะได้คำตอบเป็น แปดจุดแปดเจ็ดแปดหก ซึ่งเราจะหาต่อมาก็คือจะหาพิกเซล y นะคะ ก็คือจะได้เท่ากับ สิบสองจุดแปด มิลลิเมตรหารด้วย ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสาม มิลลิเมตร และหลังจากนั้นนะคะ ก็คือเราจะกลับค่าสมการค่ะ เพื่อหาความสูง ซึ่งจะใช้สูตรจาก GSD เหมือนเดิมเลย จะได้เป็นความสูงเท่ากับ GSD คูณ FR หารด้วยพิกเซล y หรือว่าขนาดของพิกเซล คำตอบที่ได้ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าจุดเจ็ดเก้า เซนติเมตร จะได้เป็น หนึ่งจุดหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าจุดเจ็ดเก้า เมตรค่ะ แล้วก็จากตัวอย่างอีกข้อหนึ่งนะคะ ก็คือเขาจะให้ค่า FR มาแล้ว ซึ่งเราสามารถหาความกว้างหรือว่า GSD ได้เลยค่ะ ซึ่งเราจะใช้สูตรเหมือนเดิมเลย จะใช้เป็น FW หารด้วย IMW จะได้เท่ากับ เจ็ดจุดสี่ หารด้วย สี่พัน ซึ่งตัวนี้นะคะคำตอบที่ได้ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดห้า มิลลิเมตร หลังจากนั้นเราจะหา GSD ซึ่งเราจะใช้สูตรเป็น Pixel y คูณด้วยความสูงหารด้วย FR ซึ่งจะได้คำตอบก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สามห้าห้าเจ็ด เมตรต่อพิกเซลค่ะ หรือว่า สามจุดห้าห้าเจ็ด เซนติเมตรต่อพิกเซล หลังจากนั้นนะคะเราจะสามารถ ดี ดับเบิลยู หรือว่า ดี เอช ได้ค่ะ ซึ่ง ดี ดับเบิลยู ก็จะเป็นความกว้างของพื้นที่จริงบนพื้นที่จริงที่สามารถถ่ายภาพหนึ่งภาพครอบคลุมได้ในแนวนอน เราจะใช้สูตรเป็น GSD คูณด้วยตัว ไอ เอ็ม ดับเบิลยู นะคะ แล้วก็หารด้วย หนึ่งร้อย ที่เราหารด้วย หนึ่งร้อย นะคะ ก็เพราะว่าค่าของ GSD ที่เราใช้อะค่ะ จะมีหน่วยเป็นเซนติเมตร ซึ่งเราอยากได้เป็นเมตร ซึ่งคำตอบที่ได้นะคะ เราจะได้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เมตร ส่วน ดี เอช นะคะ ก็คือจะเป็นความสูงของพื้นที่จริงบนพื้นดินนะคะ ที่ถ่ายที่ภาพถ่ายหนึ่งภาพอะค่ะ สามารถครอบคลุมได้ในแนวตั้ง ซึ่งจะใช้สูตรเป็น GSD คูณด้วย ไอ เอ็ม เอช ค่ะ ก็คือ สามจุดห้าห้า คูณด้วย สามพัน หารด้วย หนึ่งร้อย คำตอบที่ได้ก็คือจะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกจุดเจ็ด เมตร ซึ่ง GSD เราจะได้คำตอบเป็น สามจุดเจ็ดห้าห้าเจ็ด เซนติเมตรต่อพิกเซล แล้วก็ ดี ดับเบิลยู แล้วก็ ดี เอช เราจะได้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เมตร แล้วก็ หนึ่งร้อยหกจุดเจ็ด เมตร ซึ่งขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ